สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
อีกแล้วกำนันลีปลุกระดมมวลชนชาวเขมรบุกประชิดบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานด้านแม่ทัพภาคที่2ยันพร้อมตอบโต้ตามสถานการณ์หากลุกลามบานปลายล่าสุดนายกอนุทินกลับลำไม่ไปประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ 23 กันยายน 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
คุณผู้ชมคะ เกือบจะ1 เดือนที่มีความเคลื่อนไหวที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแต่ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวล่าสุด
ครับ
สมรภูมิกลับมาที่ทางฝั่งของอีสานใต้อีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นปืนเล็ก อยู่บริเวณที่กันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษปรากฏว่าคนที่ก่อเหตุคือทหารทางฝั่งของกัมพูชา
ครับ
ใช้ปืนเล็กในการยิงยั่วยุทางฝั่งของทหารไทยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โอ้
โดยมีรายงานข่าวตอนแรกนะคะ ไปดูจากเพจดัง อันนี้เขาติดตามทางฝั่งของไทยและกัมพูชา อย่างเพจนี้เลยค่ะ ที่มีการรายงานว่าทางฝั่งของกัมพูชานั้น หรือว่ามีการปะทะกัน ปรากฏว่าเรากลบ แล้วก็เราย้ายคูเรตเป็นการเปลี่ยนพื้นที่ทางยุทธวิธีของทหาร ทีนี้ทางฝั่งของทางกัมพูชา คาดว่าจะรู้ว่าเราย้ายคูเลตก็เลยมีการยิงตอบโต้มาเพื่อให้เรายิงกลับ แล้วจะได้รู้พิกัดไง
โอ้โห
ว่าทหารไทยอยู่ในพิกัดไหนพิกัดใหม่อ่ะแต่เราไม่ยิงไง
จะเห็นเลยนะ คุณผู้ชมว่าทุกครั้งที่กัมพูชาเขาจะเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้มักจะออกไปในลักษณะของการที่ยั่วยุฝั่งเราตลอดแล้วกลายเป็นฝั่งเราที่ทุกครั้งต้องแข็งใจตลอดเสมอกับการยั่วยุนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่านอกจากทางด้านของทหารกล้าแล้วที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการที่จะไม่ตอบโต้ไปกับทางฝั่งของกัมพูชาแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีชาวบ้านนะคะที่อยู่ในบริเวณติดกับชายแดนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็อดทนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทหารไทยนะคะ มีการปะทะให้มันจบค่ะ โดยเฉพาะทางด้านของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณลุงเสวียนบัวเกตค่ะ อายุ 81 ปี บ้านเนี่ยอยู่ติดนะคะ กับชายแดนห่างสัก 3 กิโลเมตรได้ บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงปืนเล็ก M16
ขวัญและกำลังใจดีมากระดับผบ.สูงสุดเนี่ยลงมาในพื้นที่ให้กำลังใจด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับ
เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนนะคุณผู้ชมส่วนเรื่องราวนี้ก็ต้องบอกว่าปลื้มใจจริงๆค่ะ
อืม
ทางด้านของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะคะ ประกาศนโยบาย AI Transformation ปรับเพื่อรอดเปลี่ยนเพื่อเศรษฐกิจไทย พร้อมเปิดตัวโครงการ OTOT AI Transformation ช่วยชาติรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษนี้กันเลยค่ะ
ความจริงในโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเราคาดหวังว่าจะให้ประเทศไทยเรามีการเติบโตประมาณสัก 5% ต่อปีนะครับ 5% ต่อปี 1 ต้องมีอุตสาหกรรมที่มี high value added กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรม indigenous เรียกว่าอุตสาหกรรมดั้งเดิมของการพัฒนาระบบเศรษฐกิจเนี่ยต้องมีการ transform อันนี้การ transform มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรมีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ cloud computing และหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องของ AI เทคโนโลยีเวลาเราพูดของกลุ่ม indigenous หรือกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ยด้านล่างของพีระมิดที่เรียกว่าคนที่มี value added ต่ำๆเนี่ยคือกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตร ตรงกลางคือ small medium size enterprise คำว่า small medium size คือวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมทั้งภาคการผลิตภาคการค้าภาคธุรกิจบริการอยู่รวมกันมากกว่า 3.5 ล้านกิจการถ้ารวมกลุ่ม informal sector อื่นๆที่เป็นผู้ประกอบการรายเดียวด้วยอีกประมาณ 5 ล้านกิจการด้วยกันนะครับ top พีระมิดก็คือผู้ประกอบการที่เป็น FDI บริษัทขนาดใหญ่ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานผ่านเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลคำว่า Digital Transformation หรือ AI Transformation ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีนี้มีความสำคัญจำเป็นมากๆครับ กลุ่มผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยเป็นกลุ่ม informal sector ซะเยอะ ในบางประเทศที่เขา develop แล้วเนี่ยเขาจะมี track หนึ่งให้กลุ่ม informal sector เนี่ยปรับเข้ามาอยู่ในระบบของ formal sector เพื่อ drive เศรษฐกิจของประเทศให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ แต่ครั้งนี้เราพยายามลงไปช่วยกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น informal sector มีการ adopt ใช้ก่อน ในการ adopt ใช้ต้องฟรี เราให้ 15,000 สิทธิ์ในการ adopt ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีมาตรฐาน บนบัญชีบริการดิจิทัลของรัฐบาลนะครับหรือของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล 1. มั่นใจได้ว่าปลอดภัย 2. มั่นใจได้ว่าตรงปกแน่นอน Functionality เป็นไปตามนั้น 3. ระบบ Security ของข้อมูลบนระบบคลาวด์ถูกต้องแน่นอนนะครับสามมาตรฐาน Safety Functionality และ Security ถ้าใช้ได้ปุ๊บ ฟรีไปเลย 15,000 สิทธิ์ ถ้าผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคล บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการค้าธุรกิจบริการ โรงงานอุตสาหกรรม ใช้แบบ matching fund รัฐบาลหรือเราสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจ ดิจิทัลนะครับให้ 200,000 บาท ใช้เกินกว่านั้นเอาเงินส่วนที่เกินไปขอลดหย่อนภาษีจากสรรพากรได้ 200% สูงสุด 300,000 บาท แต่ได้รับฟรีไปแล้ว 200,000 ถ้าลงทุน 500,000 อีก 300,000 ไปขอลดหย่อนได้ ถ้าเกิดว่าลงทุน 600,000 400,000 บาท ไปขอลดหย่อนได้ 300,000 บาท เกินกว่านั้นไปขอสิทธิ์ BOI ได้รับ tax exemption เป็นรายเล็ก small medium size ได้รับ 100% tax exemption นะครับถ้าเป็นรายใหญ่ 50% ของเงินลงทุนทั้งหมดมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทนะครับ คำว่า OTOP หรือว่า One ตำบล One Digital เราเชื่อว่าวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็น micro enterprise อยู่ทุกๆตำบลอยู่ในทุกๆที่นะครับเราก็ใช้คำว่า One ตำบล One Digital AI Transformation ปีนี้เราเน้นที่ AI Technology เพราะ AI กำลังมาและ AI มีความสำคัญในการปรับเปลี่ยนและ AI ไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะ AI ข้อมูล Cloud AI Machine หรือ Robotic เกี่ยวข้องกับ AI ทั้งนั้นสำคัญมากนะครับ โครงการนี้ท่านสามารถสมัครเข้ามาผ่านหน่วยงานที่ประกาศไว้ใน depa.or.th ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานร่วมนะครับหรือแม้จะเป็นสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า หรือคนที่เกี่ยวข้องใน stakeholder ทั้งหมดนะครับหรือถ้าหาไม่เจอสมัครมาโดยตรงที่ depa ก็คือ depa.or.th 15,000 สิทธิ์ฟรีส่วน 200,000 บาทเนี่ยลงทุนไปก่อน แล้วก็เอาค่าใช้จ่ายมา reimburse จากทางสำนักงานมูลค่าสูงสุด ส่วนที่เหลือไปขอ tax reduction จากสรรพากรนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นภาค informal sector เนี่ยทำให้เขารอดจากการ adopt ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รู้ประยุกต์ใช้และได้ทำเอง ทดลองเอง ฝึกเองนะครับดีกว่าไปนั่งฝึกอบรมแล้วเราไม่ได้ใช้จริงนะครับแต่ครั้งนี้เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกว่า real technology จากผู้ประกอบการไทยที่เป็นสตาร์ทอัพไทย vendor ของไทย หรือผู้ประกอบการผู้ให้บริการคลาวด์ของไทยนะครับสองถ้าเป็น small medium size ที่เป็น formal sector ครั้งนี้จะทำให้ productivity เกิดขึ้น productivity เกิดขึ้น เรารอดแน่นอนจากการ adopt ใช้ เราจะเป็นผู้ประยุกต์ใช้อย่างชาญฉลาด แล้วใช้เป็นอย่างหลาย ๆ ประเทศที่เขา adopt ใช้มาแล้วนะครับ ผมอยากจะฝากเรียนทางประชาชนทุก ๆ คนนะครับ วันนี้เป็นถึงจุดที่เราจะต้องมีการคิด เรามีความสามารถในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและก็สังคมของเราหรือแม้แต่ธุรกิจของเรานะครับ ลองเปิดใจใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วมันจะง่ายแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสเหมือนที่เราเคยใช้ QR code มาแล้ว ครั้งนี้จะเป็นการใช้ทั้งกลุ่ม informal แล้วก็ formal sector ลองเปิดใจดูนะครับ
เปิดใจรับสิ่งดีๆกันนะคะ และสิ่งดีๆตามมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับดนตรีที่ดีๆค่ะ
ครับ
เชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ในขณะนี้ เตรียมจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ กับการแสดงดนตรีที่มีชื่อว่า Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation Volume 2 เชิญชวนทุกท่านค่ะ มาร่วมชมแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการจัดแสดงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์จากดนตรีแจ๊สบิ๊กแบนด์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้แก่ไกลกังวล สายลม ภิรมย์รัก และใกล้รุ่ง โดยศิลปินที่มีคุณภาพมาขับร้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนพพรชำนิ รัตเกล้า อมรดิต โก้มิสเตอร์แซกแมน แก้มวิชยานี รวมไปถึงวีทริโอและวัฒนาชิลเดนคอรัสค่ะ โดยจะมีการจัดแสดงขึ้นเสาร์ที่ 27 กันยายนนี้นะคะ ที่ ในงาน Sustainability Expo ณ XX Grand Plenary Hall ชั้น 9 ขออภัยค่ะ ชั้น G
ครับ
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เริ่มการแสดง 19 นาฬิกานะคะ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ภัยพิบัติสะเทือนพลเมืองโลก ถึงเวลาปรับตัว ร่วมมืออย่างยั่งยืน Sustainability Expo SX 2025 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน 10 วันจัดเต็มตื่นตากับเทคโนโลยี ฟังเสวนาตัวอย่างการลงมือทำจริง เต็มอิ่มจากเหล่าเชฟชื่อดังช็อปสินค้าดีต่อโลกครบจบในที่เดียว SX 2025 26 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
เปิดจองบูธแฟร์ใหญ่ประจำปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่จัดเต็มครบทุกโซน บนพื้นที่ใหญ่สุดจองบูธด่วนบ้านและสวนแฟร์ Living Festival วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี จองบูธ 0901978310
หากมีรางวัลของอร่อยแห่งปีคงเป็นเอลเซนีที่มันต้องเป็นตัวตึง ทั้งนุ่มทั้งหอมต้องยอมให้ได้รางวัล
หลากรสอร่อยหลาย
ยังไงก็เอลเซ
ยูโร
การแสดงดนตรี Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation นำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดนตรี Jazz Big Band มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมขับร้องโดยศิลปินคุณภาพ 27 กันยายนนี้ SX Grand Plenary Hall ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บัตรราคาเริ่มต้น 1,000 บาท ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ รายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ทุบโต๊ะข่าว
จุดที่เดือดที่สุดเลยก็คือที่บริเวณช่องอานม้า
ลวดหนามหีบเหล็กมากั้นปิดชายแดนไปเลย
ทุบโต๊ะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:50 น.ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
งานอมริ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ชวนแม่ๆมาช็อปสินค้าแม่ลูกลดเยอะสะใจ โปรดีจัดหนักเพื่อแม่ๆ ฟรีกิจกรรมสนุกๆเพียบ วันที่ 2-5 ตุลาคมนี้ไบเทคบางนา
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่นบบจ่าย
ชีวิตของทุกคนมีรสชาติที่ต่างกัน รสชาติแห่งความสุข เศร้า หรือรสชาติที่เราไม่อาจลืม สามแม่ครัว ผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง หลินจือมิน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีส่วนช่วยในการนอนหลับ ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง แชมพูไบโอเวท
ยังอยู่กันต่อกับสถานการณ์ชายแดนนะครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งครับพยายามที่จะจุดธูปในบ้านแล้วก็ขอพรนะครับให้กับสามีของเธอเองเนี่ยในการที่จะไปสู้รบตรงบริเวณแนวชายแดนขอให้ชนะไทยแต่ปรากฏขอพรไม่ทันเสร็จคุณผู้ชมฮะธูปทำไฟวอดวายทั้งบ้านครับ